ก็ขอสวัสดีพี่น้องที่รักในการเกษตร ทุกท่านทุกๆส่วนนะครับผม วันนี้ทางสวนสละอินโดต้นแต๋นเต้ย ครับมานำเสนอต้นกล้านะครับผมนำเสนอเป็นต้นไซส์ละ35 บาทไซส์ละ35 บาทพี่น้อง เอาไปปลูกแซมสวนยางได้ครับปลูกแซมสวนยางได้ในช่วงนี้ เพราะว่าในสวนยางมันจะมีร่มเงาของต้นยางผมให้ดูขนาดเปรียบเทียบกับขวดเป๊ปซี่ ขวดเป๊ปซี่ขนาด 1.26 ลิตรครับผมก็จะมีความสูงประมาณนี้ เห็นภาพชัดเจนไหมครับ ครับผมทางสวนของเรามีรองรับ ให้กับ พี่น้องที่เราจะปลูกกันเยอะเลยครับ สนใจก็ทักมาแล้วก็สั่งจองมาได้นะครับ บางท่านที่อยากจะเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนก็ได้ เลี้ยงไว้ยังไงครับก็เลี้ยงไว้รอช่วงต้นฝน ช่วงเดือนมิถุนา ปลายพฤษภาครับต้นก็จะใหญ่ขึ้น ดูครับนี่ครับ สั่งจองฝากติดตามกันเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ